ไปน้ำ
ตอนนี้มีคนมาสาย มันเรื่องประจำเขาจะมาสายทุกงาน เขาเป็นคนที่ไม่ไม่ดื่มเหล้าดื่มเบียร์นะ แต่ว่าวันนี้ผมจะบังคับให้เขาดื่ม
นี่นี่นี่นั่นสีผมสีนั่นนั่นที่ว่า
มันอาจจะดูมันน้อยนะครับ
สีนั้นแหละตอนนั้นน่ะพัน
อาจจะดูมันน้อยนะครับแก้วนี้น้ำแข็งแทบจะไม่มี
มากที่สีนั่น
แต่ผมจะให้กิน
เขามีอยู่
ดังนั้นผมไม่ให้เขาเข้าบ้าน
กาหลีว่ะ
อะไร ไม่กิน เดี๋ยว เดี๋ยว
ถือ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  มันเป็นกฎของคนมาสายครับ มันเป็นกฎของคนมาสายครับ คุณไม่กินผมไม่ให้คุณเข้าบ้านครับ
โอ้ย
คุณไม่กินไม่ให้เข้าบ้านไม่ได้ครับไม่ได้ครับ ไม่กินผมไม่ให้คุณเข้าบ้าน
ไม่ได้เหรอ
ก็แล้วแต่ไม่ได้เขตนี้
เอาอย่างอื่นไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
แหม
มันเป็นกฎของคนมาสายครับ
ช่วยแม่ทำคอนเทนต์ดีเนาะ ช่วยกันทำมาหากินดีเนาะ
อย่าอย่าเนียนอย่าเนียน มันเป็นกฎของคนมาสายครับคุณต้องกินให้หมดครับ
โอ้ยไม่อร่อยไหม
อร่อย เอาอย่าเพิ่งเข้าไปไม่ให้เข้าบ้าน
มากินส้มก่อนนะ แลกกัน
อ่าส้มกิน
เออ
มันเป็นกฎของคนมาสาย ต้องกิน
มันไม่อร่อยไหม
อร่อย ไม่ได้ ดังนั้นไม่ต้องเข้าบ้าน
ไม่เข้า
อืมไม่เข้า เดี๋ยวอยู่เนี่ย และกินหมดปั๊บแล้วจะถามว่าทำไมถึงมาสาย
ไม่ได้มาสาย
อ่าให้หมดให้หมด ให้มันหมดไม่ต้องเข้าบ้าน
น้ำตาไหลเลยอะ อะไรวะเนี่ย
ไม่ต้องเข้าบ้าน
พอละมั้ง
ไม่
พอละมั้ง
ไม่ได้มันเป็นกฎของคนมาสาย อะไรอย่าไปยุ่งกับเขาเรา
ไม่ใช่อุตส่าห์ไม่ได้ไม่ได้มันเต้นหน้าเวทีเลยเว้ย
ยังไม่หมดยังไม่หมดยังไม่หมดอย่า
เดี๋ยว
ให้หมดอย่าพูดทีม อย่าพูดทีมเด้อ้าว หมดหมดอย่าพูดทีม ผมถามคนอย่างหนึ่งนะทำไมถึงมาสาย
เอ้าไม่ได้มาสาย
ก็รู้ว่างานมันจัดแต่เมื่อวานทำไมคุณมาวันนี้แล้วทีนี้
งานงานจัดวันนี้
และทีนี้เช้าเพลนยังมาไม่ทัน
รอรอคนขับรถอยู่
ตอนนี้กี่โมง
รอเดี๋ยวคุยข้างในมันร้อน
ฮะ
เลยเสือ
ทำไมมาสายถามหน่อยว่าทำไมมาสาย
ก็รอคนขับรถไง
คนขับรถไปไหน
ก่อนจะมาเนี่ยต้องถามคนขับรถ
ขับเองไม่เป็นเหรอ
ไม่ได้มาคนเดียวไม่ได้มันเหงา
แล้วมาสายแบบนี้อายเขาไหมอายเขาไหมดูดูเนี่ยดูเนี่ย
ขาว
สวัสดีค่ะ
ดูนี่
จะ
ดูไหม
อะไร
อายเขาไหมอายไหมเนี่ยน้องนุ่งนั่งรออยู่นี่อายไหม
ไม่ อาบน้ำยัง
ยัง
เอออาบน้ำละบ่
อาบน้ำยัง
ตั้งแต่เมื่อคืนเลย
เออ
พ่อบ่ได้อาบน้ำกูบอกบอกอย่างเงี้ย
เราอ่ะอย่าไปยุ่งเรื่องของผม
เอา
เอาตัวของเราก่อนตอนนี้ทำไมเรามาสาย
ไม่ได้มาสายก็มาปกติไง
ปกติอะไรยังไม่รู้นี่แต่หีแลนดูเวลาสิ
เอาในบัตรเชิญมันสิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
เออบัตรเชิญเรามั่วหรือเปล่าวะ
ร่วมรับประทานอาหารด้วยกันสิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
อ้าวก็หล่นลงทหารเลย
ก็มารับประทานอาหาร
เออเราเราบ่ผิดเดี๋ยวเราบ่ผิดเราบ่ผิด
เออ ไม่ผิดได้หรอ
เออ บัตรรุ่นน่ะไปพิมพ์ซองใหม่เลยเจ้า
เออ ทำไม เออช่าง
บัตรรุ่นเจ้าต้องพิมพ์ซองใหม่เจ้าพิมพ์ซองแบบนี้มันบ่ถูกต้อง เจ้าต้องละเอียดและชัดเจน
เป็นไง
ฮะ
มันต้องเป็นยังไง
มันต้องขึ้นยังว่าปัจจุบันเนี่ยไอ้สังสรรค์กินข้าวกี่โมงนะ
เออ วันที่สิบเจ็ด สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
อ่าสิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเขาต้องเปลี่ยนเวลาไง เราต้องเปลี่ยนเวลาเขาต้องกินข้าวตั้งแต่สามโมงเช้า
วันนี้กินยัง
ฮะ
วันนี้กินยัง
บ่ต้องกินอยู่ จะพาไปเลี้ยงเขาเอาอีหลี
ให้เว้าใหม่
ลำบากลำบาก
ให้เว้าใหม่ถามว่าแขกเขาว่าบ่บ่อยาก
เอา เขาเก็บเวทีแล้วเหรอ ไม่รีบเก็บเวทีจังอะ
ฮะ
ไม่รีบเก็บเวทีจังอะ
แล้วรอรอดูอีกคนหนึ่งครับ อีกคนนี้มาสายคนนี้เจอหนัก
ใคร
บอกให้เลยอันนี้เบาๆ
อีกคนนี่ใครวะ
ถามว่าจะครับ
อี
เดี๋ยวหันมาหันมามันดึกเนี่ย
ตามมีตามเกิดช่วงโควิด
เอาในในตายด้วยสี่ที่เลยไหม
อ๋อไม่ต้องนี่แหละเออ
เอานี่นะมาถามมาถาม
หนึ่ง
มันติดแล้วกัน
โอ้ย
ที่นี่มันติดก่อน
หนึ่งสองสาม
นี่นี่นี่
นอนบ้างนะเดี๋ยวช็อก
แกเลยไอ้เห็นกระหนากับตา
โอ้ยนายเขียนแห้ง
เออ ก็ใส่สองร้อยอาร์ตายเลยเนาะ อะไร
อะไร
เฮ้ยไม่ได้ว่าอะไร
เดี๋ยวไปโรงเรียนเด้อ
อ่ะดูดูดูไปก่อน
อะไร เอาใส่ซองมันไม่สวย
เออ
เอา
ขึ้นใหม่มีสามสอง
เป็นจังหวัด สองพัน กาโต